โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ในอำเภอเล็กๆ ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ถูกโอบล้อมด้วยภูเขาหินปูน และแนวป่าโปร่งเขตร้อน อาคารเรียนไม้เก่าทรงไทยประยุกต์ ยังคงถูกรักษาไว้เป็นมรดกของโรงเรียน แม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปี อาคารเก่าอยู่ทางด้านหลังของโรงเรียน ติดแนวเชิงเขา เป็นที่เงียบสงบมีต้นจามจุรีใหญ่ แผ่กิ่งก้าน ให้ร่มเงาในยามบ่าย อาคารนั้นไม่ได้ใช้เป็นห้องเรียนแล้ว ปัจจุบันกลายเป็นที่พักของนักเรียนหอหญิง และห้องเก็บของเก่ารวมถึงห้องดนตรีไทย ซึ่งถูกย้ายมาอยู่ที่ชั้นล่าง คือหนึ่งในช่วงต้นฤดูฝน แพร นักเรียนหญิงม ห้าทับสอง ซึ่งพักอยู่ในหอหญิงสะดุ้งตื่นจากฝันประหลาด ในความฝันนั้น เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ครูในชุดข้าราชการสีกากี ผมดำยาวรวบเรียบใบหน้าเรียบนิ่งเดินอยู่ในทางเดินของอาคารเก่า ท่ามกลางแสงจันทร์เลือนรางเสียงรองเท้าของครูดัง กึก กึก ไปตามพื้นไม้ ครูคนนั้นเหมือนกำลังมองหาอะไรบางอย่าง เดินไปมาจากหัวตึกถึงท้ายตึกแล้ววนกลับมาใหม่แพร พยายามส่งเสียงถามว่า ครูหาอะไรเหรอคะ แต่เสียงกลับไม่มีใครได้ยินเมื่อแพรสะดุ้งตื่นขึ้นมา กลางห้องมีเพียงความมืด และเสียงลมพัดใบไม้ไหวจากภูเขาด้านหลัง เธอหายใจแรงด้วยความกลัว แต่แปลกตรงที่ไม่รู้สึกว่าเป็นฝันร้ายรู้สึกเหมือนครูกำลัง เรียกให้ช่วย วันถัดมาเป็นวันศุกร์ ซึ่งเป็นวันเวรของห้องม ห้าทับสอง เด็กชายกลุ่มหนึ่ง บอล เค และเจ ได้รับหน้าที่ทำความสะอาดบริเวณรอบอาคารเก่า ซึ่งตรงกับช่วงพักกลางวันทั้งสามคนแอบนำบุหรี่ไฟฟ้ามาด้วย ตั้งใจจะไปแอบสูบใต้ถุนอาคารไม้ ซึ่งมีช่องใต้ตึกกว้าง พอให้คนเข้าไปนั่งหลบได้ ระหว่างที่กำลังนั่งซ่อนตัวใต้ถุน เคเอ่ยว่า เฮ้ย นั่นอะไร เขาชี้ไปยังวัตถุขนาดใหญ่กลมๆ ที่ถูกฝุ่นจับเต็มไปหมด คล้ายถูกฝังไว้ครึ่งหนึ่ง กับพื้นดินใต้ตึก พวกเขาค่อยๆดึงวัตถุนั้นออกมามันคือ กลองโบราณใบหนึ่งตัวไม้แกะสลัก ลวดลายไทยอย่างละเอียด มีเศษผ้าขาวเก่าๆ พันอยู่รอบฐานกลอง จางๆ และบนขอบไม้ มีตัวหนังสือจารึกว่า ครูมัณฑนาสาขาดนตรีไทย สองพันห้าร้อยสิบแปด โรงเรียนประจวบชัยโย โคตรเก่าเลย เอาไปทำอะไรดี บอลถาม เจเสนอว่า เอาไปห้องดนตรีไทยดีกว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็มีพิธีไหว้ครูแล้ว เอาไปทำความสะอาดหน่อยน่าจะได้ใช้ กลองใบนั้นถูกยกไปยังห้องดนตรีไทย นักเรียนกลุ่มดนตรีช่วยกันทำความสะอาดด้วยความตั้งใจ ราวกับรู้สึกถึงความสำคัญของมัน พวกเขาวางกลองนั้นไว้หน้าหิ้งครู ประดับผ้าขาวสะอาด และตั้งใจจะใช้ในวันไหว้ครูดนตรีไทยที่กำลังจะมาถึง ตั้งแต่วันนั้น แพรไม่ฝันเห็นครูคนนั้นอีกเลย แต่บางอย่างยังคงอยู่ หลังจากวันพิธีไหว้ครูผ่านพ้นไป คุณครูดนตรีได้เล่าว่าอยู่ดึกวันหนึ่ง ขณะจัดเครื่องดนตรีคนเดียว เขาเห็นเงาของผู้หญิงนั่งอยู่ข้างกลองเงียบๆ ชุดข้าราชการสีกากีชัดเจนผมยาว หันหน้าไปทางหิ้ง แล้วจางหายไปกับแสงเย็นยามพลบ นักเรียนหลายคนก็เริ่มพูดกันว่า ทุกครั้งที่ซ้อมดนตรีในห้องนั้น จะรู้สึกเหมือนมีใครนั่งฟังอยู่ในเงามุมห้อง โดยเฉพาะในช่วงใกล้ค่ำมีครั้งหนึ่ง เติ้ลนักเรียนชายคนหนึ่งได้ถ่ายวิดีโอตอนซ้อมวงไว้ และเมื่อกลับไปดูในมือถือของตัวเอง กลับพบเงาจางๆของผู้หญิงนั่งอยู่ข้างกลอง ท่ามกลางที่ที่ควรจะว่างเปล่า แต่ไม่มีใครพูดถึงเงานั้นอีกต่างคนต่างเข้าใจในความเงียบว่านั่นอาจเป็นครูมัณฑนา ครูดนตรีไทยรุ่นแรกของโรงเรียนที่จากไปเมื่อหลายสิบปีก่อนในอุบัติเหตุทางรถยนต์ ขณะเดินทางไปซื้อกลองมาจากอัมพวา เธอจากไปก่อนที่จะได้ใช้กลองใบนี้ในพิธีใดๆ เย็นวันหนึ่ง แพร กลับมาที่ห้องดนตรีไทยคนเดียวอีกครั้ง เธอเดินเข้าไปนั่งข้างกลองลูบเบาๆ ที่ขอบไม้แล้วหลับตา ถ้าครูกำลังเฝ้าดูอยู่ หนูก็อยากบอกว่าพวกเราใช้กลองนี้ในพิธีแล้วนะคะ ครูได้ใช้แล้วนะ เสียงลมจากภูเขาพัดผ่านเข้ามาในห้อง เสียงไม้ลั่นเบาๆเสียงดังราวกับใครขยับตัวแล้ว เงาหนึ่งก็ค่อยๆเลือนหายไปจากมุมห้อง จากวันนั้นเป็นต้นมาไม่มีใครฝันถึงครูมัณฑนาอีกเลย แต่ในห้องดนตรีไทยของโรงเรียนริมภูเขาแห่งนั้น ในบางเวลาบางช่วงเสียงเพลงไทยเดิมยังแว่วไพเราะ และหากเงียบพอ บางคนก็ยังเห็นผู้หญิงในชุดข้าราชการสีกากี ผมยาว นั่งเงียบๆอยู่ ตรงกลองใบนั้นราวกับเธอกำลังเฝ้าฟังเสียงบรรเลงดนตรีไทยที่เธอรักอยู่เสมอ